ไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วจะยิงโฆษณา Facebook ได้ยังไง เรามาดูกันคลิปนี้ครับ ปกติแล้วนะครับ การที่จะยิงโฆษณาใน Facebook เนี่ยเรามักจะได้ยินคำแนะนำจากกูรูหลายๆคนนะครับ ว่าให้ใช้คอมพิวเตอร์ในการยิง ad โฆษณานะครับ เพราะว่ามันจะสามารถตั้งค่าวัตถุประสงค์หรือตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างละเอียดและชัดเจนกว่า แต่ในกรณีที่คุณไม่มีคอมพิวเตอร์ครับ วิธีการแก้ไขปัญหานี้เราทำได้ง่ายๆครับโดยการใช้เจ้าแอปเจ้าตัวนี้ครับ ชื่อเจ้า AdsManager นะครับหรือตัวจัดการโฆษณานั่นเอง เจ้าตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการที่เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการโฆษณา หรือสามารถยิง ad โฆษณาได้แบบเบื้องต้นก่อนเลย โดยวิธีการง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอสาธิตได้ไว้ให้ทุกคนดูกันไปดูกันครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าใครใช้ Android อยู่ก็มาที่ Play Store กดค้นหาคำว่าตัวจัดการโฆษณาบน Facebook หรือคำว่า AdsManager เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรากดเปิดเข้าไป ทันทีที่เราดาวน์โหลดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนใหม่ครั้งแรกที่เข้ามา คุณอาจจะยังไม่มีบัญชี คุณก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะซื้อโฆษณาได้ อย่างตอนนี้ผมมีการซื้อโฆษณาไป1แคมเปญ เราจะมาให้ดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ เป็นตัวโฆษณาของผลิตภัณฑ์ชื่อ Holy นะครับ Holy S นะครับ ผมซื้อโฆษณาแบบการมีส่วนร่วมไป ตอนนี้มีทั้งหมด feedback มา 212 รายการนะครับ ต้นทุนคือ 0.77 สตางค์ต่อการมีส่วนร่วม 1 ครั้งนะครับ นั่นคือกราฟก็จะเป็นกราฟที่ชี้ขึ้นอยู่นะครับ ผมตั้งงบประมาณไว้คร่าวๆนะครับ ก็คือ 300 บาทต่อวัน แต่แล้วก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลาอะไร คือยิงไปตั้งแต่วันที่ 18 ก็คือปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆเลยคือถ้ามันดีเราก็ปล่อยต่อ หรือเรายิงเพื่อ test ad นะครับ เป็นการทดสอบ ad ของเราว่าถ้ามัน work ก็สามารถเอากลุ่มเป้าหมายนี้มาตั้งเป็นวัตถุประสงค์ในการทำกลุ่มเป้าหมายอื่นๆ เพิ่มเติมในการที่จะทำโฆษณาต่อไปได้ นี่คือตัวอย่างของ ad นะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนเข้ามามีส่วนร่วมทั้งหมดเนี่ย กดไลค์อยู่ที่ 264 กดแชร์ไปที่ 46 นะครับ ถือว่าเป็น feedback ที่โอเคมากๆ feedback ของวันนี้คือ 191 นะครับ 191 ครั้งนะครับ ต่อการมีส่วนร่วมหมายความว่ามีคนกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดคอมเมนต์อยู่ในตัวโพสต์โฆษณาตัวนี้นะครับ โอเค ซึ่งการใช้ตัว Ad Manager ตัวนี้ในการทำงานในมือถือก็จะสะดวกตรงที่แบบว่าเราสามารถวิเคราะห์ ตัวโฆษณาของเราได้อย่างคร่าวๆครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงการเข้าถึงเป็นยังไงต้นทุนต่อการมีส่วนร่วมเป็นเท่าไหร่นะครับ กลุ่มที่ใช้มาเจอกลุ่มเป้าหมายของเราที่เจอโฆษณาตัวนี้เป็นผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนนะครับ ต้นทุนต่อผู้หญิงต้นทุนต่อผู้ชายเห็นไหมครับ เป็นกลุ่มอายุเท่าไหร่ล่ะ ก็จะแยกเป็นอายุให้เราเลย 35 ถึง 44 นะครับ มี 29 45 ถึง 54 55 ถึง 64 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีจนถึง 65 บวกขึ้นไป แต่ตรงนี้ครับ มันจะช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ว่ากลุ่มเป้าหมายไหนล่ะที่ไม่ใช่ นะครับ หรือเป็นกลุ่มเป้าหมายไหนล่ะที่มันน้อยเกินที่มันจะไม่มีประโยชน์เราก็ตัดออกไปนะครับ แล้วก็เลือกแต่กลุ่มเป้าหมายที่มันชัดเจนว่า กลุ่มไหนที่มีค่าเฉลี่ยที่น่าจะเป็นลูกค้าเรามากที่สุดนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์คร่าวๆก็คือกลุ่มเป้าหมายที่อายุตั้งแต่ 45 ถึง 65 ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะใช่ละ ถ้าเทียบกับ 35 ถึง 44 เห็นไหมครับ อัตราส่วนคือ 35 ถึง 44 เนี่ยคือมีแค่ 29 การมีส่วนร่วม แต่ 45 ขึ้นไปเนี่ยมี 50 กว่าขึ้นไปหมดเลย นั่นคือหมายความว่าเราสามารถตัดกลุ่มที่ 35 ถึง 44 ไปได้ กลุ่มโฆษณาเราก็จะแคบลง แล้วเราก็จะเจอกลุ่มที่เป็นลูกค้าเราได้ชัดขึ้นง่ายขึ้นนั่นเอง โอเค เรามาต่อกันนะครับ ในเรื่องของ การ สร้างโฆษณาดีกว่า นะครับสำหรับคนที่ พร้อมที่จะสร้างโฆษณาแล้วนะครับ ก็ ให้ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อย หรืออาจจะทำไปก่อนแล้วมาตั้งทีหลังก็ได้ เรากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะมีคำว่าสร้างโฆษณา ซึ่งในสร้างโฆษณาเนี่ยจะมีเมนูต่างๆนะครับ ให้เราเข้ามาสร้างโฆษณาคล้ายๆกับในคอมพิวเตอร์ นะครับ เราก็เข้ามาดูเลยว่าเราต้องการวัตถุประสงค์อะไรนะครับ Marketing Objective นะครับเขาเขียนไว้ให้เราแล้วนะฮะวัตถุประสงค์แรกคือการมีส่วนร่วมกับโพสต์ ก็คืออย่างที่ผมทำไปเมื่อตะกี้ เป็นการหาว่า กลุ่มไหนคือกลุ่มเป้าหมายที่ เหมาะสมกับสินค้าของเรานะครับ การรับชมวิดีโอก็คือเน้นเรื่องการเข้าถึงวิดีโอของเราให้มากที่สุด หรือให้คนดูเยอะที่สุดว่างั้นเอง การเข้าชมเว็บไซต์นะครับ ก็คือกรณีที่เราเปิดเว็บนะครับ หรือมี พวก sale page อย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะใช้วัตถุประสงค์พวกนี้ได้ ส่วนการเข้าถึงก็คือเราต้องการหว่านโฆษณาของเราเนี่ยให้คนได้เห็นในปริมาณที่มากๆที่สุดนั่นเอง นะครับ ก็เลือกการเข้าถึง ส่วนในเรื่องของข้อความก็เป็นการเน้นการยิงโฆษณาเพื่อ เกิด inbox เข้ามาสอบถามสั่งซื้อกับเรานั่นเองนะครับ ส่วนการกดถูกใจเพจก็คือเป็นการ ลงโฆษณาเพื่อให้เกิดยอดไลค์ในแฟนเพจของเราที่มากขึ้น ส่วนการตอบรับกิจกรรมเป็นอีเวนต์ต่างๆเนี้ยก็ในกรณีที่เราอาจจะเปิด กิจกรรมต่างๆ เช่นมีคอนเสิร์ต มีเปิดสอนอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะมายิงเป็นการตอบรับกิจกรรมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะมา สาธิตก่อนละกัน เป็นการยิงโฆษณาแบบข้อความนะครับ ก็กดเลือกแบบข้อความเข้าไป ระบบก็จะมีให้เราเลือกรูปภาพครับที่เราต้องการใช้ นะครับ เราก็กดไปเลย ผมเลือกรูปภาพเดียวกับ ตัววัตถุประสงค์นะครับ หลังจากนั้นก็กด ถัดไป ระบบก็จะมีถามว่าจะให้ยิงปลายทางของข้อความไปที่ไหน ผมก็ให้ลงมาที่ Messenger ก็คือเป็น Inbox ของเรานั่นเอง เพิ่มเติมก็คือลงมาเรื่อยๆนะครับ ข้อความหลักก็จะมีเป็นข้อความที่ เป็นระบบให้เราตั้งนะครับ ว่าเราอยากจะพิมพ์ข้อความอะไรในการที่จะเป็นข้อความที่จะให้ดึงดูดลูกค้า ที่เข้ามา อ่านเนื้อหาของเรานะครับ ก็แล้วแต่เราเลยเราจะเซตเป็นคำว่าอะไรก็ได้ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องมีการเตรียมข้อความไว้ก่อนเนาะเพื่อมันจะได้สะดวกในการที่เราจะทำข้อความโฆษณาได้อย่าง สะดวกมากขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะไม่แก้นะ ใช้ข้อความเดิมไปเลย นะครับ ต่อมาก็คือการตั้งค่าใน Messenger ต่างๆนะครับ บัญชี Instagram ถ้าเราผูกไว้นะครับ ก็จะมีให้เรามาลิงก์ได้ ถ้าไม่ผูกก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะเลือกลงโฆษณาให้เห็นแค่ใน Facebook อย่างเดียวก็ได้ หรืออยากจะไปให้คนเห็นใน Instagram ก็มาผูกไว้ ก็จะไปลิงก์ โฆษณาไปถึง Instagram เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของโฆษณาของเราถ้าจะไปปรากฏต่อลูกค้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีให้เราเห็นเลยว่ามันจะมีคำว่าส่งข้อความโผล่ขึ้นมานะครับ เมื่อเราโอเคแล้วนะครับ เราก็กดถัดไป หน้านี้จะเป็นหน้าของกลุ่มเป้าหมายครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าเราต้องการให้ใครมาเห็นโฆษณาของเรา ซึ่งถ้าเราเลือกอันแรกคือเฉพาะคนที่ถูกใจเพจของคุณ ซึ่งอันนี้อาจจะเขาเรียกว่าเป็นการทำ retargeting นะครับ ตามลูกค้าเก่าเรานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่ตามลูกค้าเก่าล่ะ เราไปสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ เราก็ไปกดแก้ไขสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ หรือแก้ไขกลุ่มเป้าหมายเดิมที่เรามีอยู่ก็ได้ อย่างตอนกรณีนี้ผมสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ กดเข้าไป เขาก็จะมีให้เราตั้งค่าครับ อายุตั้งแต่ 13 ถึง 65 เห็นไหมฮะ แต่อย่างเมื่อกี้เราได้ดู ผลลัพธ์ของการมีส่วนร่วมจากตัวโฆษณาตัวแรกที่ผมทำไปเนี่ย เขาจะมีผลลัพธ์อยู่ที่ 35 ขึ้นไป นะครับ ถึง 65 ซึ่งเราสามารถบีบกลุ่มได้ครับ อย่างกรณี 65 เนี่ยเราอาจจะมองว่า โอเค อาจจะอายุเยอะอาจจะเล่นอินเทอร์เน็ตแบบดูเป็นแต่อาจจะซื้อไม่ถนัดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะถอยลงมาครับ เหลือสัก 55 ก็ได้นะครับ การที่เราขยับกลุ่มอายุต่างๆ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยกลุ่ม เป้าหมายของเราเนี่ยก็จะมีปริมาณที่ลดลงจากเดิมที่เราเลือกเป็น 65 เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราจะ 19 ล้านเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่เลือกเลย ก็จะเป็น 52 ล้าน ตอนนี้ผมเลือกดีกว่าเนาะเพื่อความประหยัดของเรา มันจะบีบกลุ่มลงมาเหลือ 40 ดีกว่า ถึง 55 คราวนี้ เหลือ 10 ล้านคนนะฮะ เรื่องเพศเหมือนกัน เมื่อกี้เราเห็นผู้ชายดูเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีผู้หญิง ถามว่าเราจะเลือกเพศใดเพศหนึ่งได้ไหม ก็ทำได้ครับ ว่าจะเลือกเพศชายเพศหญิงก็ได้ ซึ่งจำนวนของกลุ่มเป้าหมายก็จะลดลง นะฮะเป็นผู้ชายเหลือ4ล้าน9ครับถ้าเลือกแบบผู้หญิง ก็จะเป็น5ล้าน1นะครับผู้หญิงก็จะมากกว่าผู้ชายเนาะแต่กรณีนี้ผมมองว่าเราเลือกทั้งหมดดีกว่าเพราะเรา ผู้สูงอายุหรือคนมีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยก็เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ ต่อมาครับเราก็ตั้งในเรื่องของตามพฤติกรรมตามเกณฑ์ต่างๆตรงนี้ครับเราสามารถเพิ่ม วัตถุประสงค์ได้ อย่างกรณีนี้เรามีวัตถุประสงค์แนะนำครับ ซึ่งในวัตถุประสงค์แนะนำเนี่ยเขาอาจจะมีเลือกให้เราละแต่เราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ตรงกับสินค้าของเราหรือเปล่าเพราะว่าเราจะเน้น กลุ่มสินค้าของเรามันคือเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะครับ เราก็พิมพ์เรื่องกระดูกเลยมันก็จะมีอยู่นี่ครับกระดูกแล้วก็พิมพ์เข้าไป นะครับกดถูก กระดูกก็จะ โผล่ขึ้นมาสังเกตว่าตรงกลุ่มเป้าหมายเราข้างล่างนี้ครับมันจะเหลือ3ล้าน6เองเห็นไหมครับ แต่เขาก็จะมีเกณฑ์ว่ารวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์ของเราคือเป็นสนใจกระดูกเนี่ย ก็จะลดคนลงมาจากเมื่อกี้มีเป็น10ล้านเห็นไหมฮะตอนนี้เหลือ3ล้าน6ละเรายังสามารถเพิ่มกลุ่มเป้าหมายโดยละเอียดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นะฮะแล้วก็มันก็จะไปเจาะให้เราได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นในคอมพิวเตอร์เราจะตั้งเกณฑ์ นะครับตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นเข้าไปอีก อย่างสมมติว่าผมอาจจะเพิ่มเป็น คนดูแลสุขภาพนะครับผมก็พิมพ์คำว่าดูแล สุขภาพ นะฮะการดูแลสุขภาพ มี โอเคเดี๋ยวขอแก้นิดนึงเอาเป็นสุขภาพเป็นเดียวดีกว่า การดูแลสุขภาพ ถูกไป นะฮะสังเกตดูว่าตรง รวมผู้ที่ต้องตรงตามเกณฑ์นะครับมีการดูแลกระดูกมีการดูแลสุขภาพกลุ่มเป้าหมายจากเมื่อกี้3ล้าน6เพิ่มมาเป็น5ล้าน1เห็นไหมครับ มันก็มีปริมาณคนที่เพิ่มขึ้นตามความสนใจของเราซึ่งถ้าเราไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ข้อดีคือเราจะสามารถบีบให้มันแคบลงกว่านี้ได้ นะครับโอเคสมมุติว่าเราตั้งเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับเราก็มาที่กดถูกตรงนี้ก่อนถูกตรงนี้ลืมบอกไปว่า เราสามารถเลือกตำแหน่งที่ตั้งได้นะครับอันนี้เราเลือกเลยว่าจะเอาจังหวัดไหนประเทศไหนอะไรเงี้ยครับลูกค้าเราอยู่ประเทศไทยเราก็เอาไทยถูกแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็เลือกไทยไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้หมายถึงอะไรหมายถึงสมมุติเราจะเอา ทั้งประเทศไทยแต่ไม่เอากรุงเทพอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราไม่เอากรุงเทพ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับว่าไม่เอาตรงไหนแต่ตรงนี้เราเป็นการยิงเพื่อ test ad นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างด้วยผมก็จะไม่ตั้งค่าอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวจะยิ่งงงกันใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกดถูกครับเพื่อไปต่อ นะฮะกลุ่มวัตถุประสงค์นี้คือกลุ่มวัตถุประสงค์ 40 ถึง 55 นะครับ ผมไม่ได้ตั้งชื่อไว้ เราก็ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดข้างล่างนะครับ ขวาไปต่อนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของงบประมาณและการกำหนดวันระยะเวลาของแอดนะครับ ซึ่งงบประมาณต่อวันหรือตลอดอายุการใช้งานเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าสมมุติเราตั้งเป็น โอเค ในหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของหน้างบประมาณและระยะเวลานะครับสำหรับการที่จะลงโฆษณาเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องกำหนดระยะเวลาในการลงกำหนดงบประมาณให้มันพอดีกับงบที่เรามีนะครับ ไม่งั้นมันจะบานปลาย อย่างสมมุติว่าตรงนี้เรากำหนดต่อวันนะครับ นะตั้งเป็นต่อวันไว้ หรือต่ออายุการใช้งานแล้วแต่เราตั้งงบประมาณมา กรณีนี้ผมเลือกเป็นต่อวัน นะครับ เราก็เลือกต่อไปแล้วก็เพิ่ม จำนวนเงินได้ สมมติเราตั้งเป็นวันละ300อย่างนี้นะครับ หรือเราจะกำหนดเองเราก็พิมพ์เข้าไป นะครับ จะเป็น200ก็ได้ นะครับ จะเป็น 1,000 ก็ได้ แล้วแต่เรา นะครับ หลังจากนั้นก็ลงโฆษณากำหนดเวลานะเริ่มเลยนะฮะ โอเค เขาก็จะมีการคำนวณให้เราเลยว่าต่อสัปดาห์เราก็จะอยู่ประมาณ 1,400 นะครับ แต่วันละ200 บาท มันจะไม่เกินนี้นะครับ หรือถ้าเกินก็เหลื่อมไปนิดหน่อยนะ จะถูกกว่าน้อยกว่าก็แล้วแต่ ครับ โอเคแล้วเราก็กดถูกครับ ระบบก็จะมีการให้เราตรวจเช็ค โฆษณาก่อนสั่งซื้อจริงอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรา ลงโฆษณา ในคอมพิวเตอร์โดยละเอียดนะครับ เขาก็จะให้เราเข้าไปใส่รายละเอียดกรอกข้อมูลได้ค่อนข้างจะ ละเอียดมากกว่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเราโอเคละ นะครับ เราก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลย นะครับ ถ้าเราไม่มีคำแก้ไขอะไรทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะแก้ไขก็แค่กดเข้าไปตามแต่ละจุดของเรา แล้วเราก็เลือกแก้ไขข้อความ แก้ไขรูปภาพอะไรเงี้ยได้ครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ ตรวจสอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ตั้งค่าการชำระเงินของบัญชีโฆษณา ระบบก็ใช้เรามาตั้งตรงหน้านี้แหละครับ เป็นการตั้งว่า ตั้งผูกกับบัญชีอะไรไว้นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้บัตร ATM บัตรเดบิตของเราครับ ก็จะเป็นพวกบัตร Master Visa นะครับ ต่างๆนะครับ American Express อย่างเงี้ย ในการที่จะเอามาใช้ในการ ตัดบัญชีโฆษณาของเรา โอเค ตอนนี้ตรงนั้นผมมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถไปหาดูย้อนหลังได้ ตรงนี้พอเราโอเคกับทุกๆอย่างแล้ว เรากดสั่งซื้อได้เลย เราก็รอระบบอนุมัตินะครับ ตอนนี้กำลังสั่งซื้ออยู่ ทันทีที่ระบบอนุมัติโฆษณาของเราโฆษณาเราเนี่ยทำงานนะครับ เขาก็จะส่ง ข้อความมาหาเรา ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วโอเค เรากดไม่ใช่ตอนนี้ไป โอเคครับ ตอนนี้จะอยู่ในระหว่างพิจารณา เมื่อเราผ่านปุ๊บตรงกระดิ่งข้างบนขวานะครับ ก็จะมีข้อความมาเตือนเรา ซึ่งระบบก็จะไปเตือนใน Facebook ส่วนตัวของเราด้วยนะครับ ซึ่งบัญชีเจ้าตัวนี้เป็นบัญชีที่ผมและทีมงานเนี่ยเปิดขึ้นมาเพื่อช่วยกันในการใช้บริหารโฆษณาของลูกค้าครับของแอดต่างๆ โอเคครับ แล้วยังไงก็แล้วแต่ผมยังคงอยากจะขอแนะนำนะครับว่าการยิงโฆษณาใน Facebook เนี่ยควรจะใช้คอมพิวเตอร์ในการลงโฆษณาจะดีที่สุดนะครับ ดังนั้นคือใครที่แก้ขัดหรือต้องการใช้ AdsManager ในมือถือในการ วัดผลดูโฆษณากรณีที่เราอยู่นอกบ้านเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาหรือสะดวกมากขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังสงสัยอยู่มีข้อ อยากสอบถามนะครับ ก็ให้ ทักเข้ามา ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำทุกๆคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ